ธรรมดาที่สุดดีที่สุดนะ จิตของมนุษย์เนี่ยดีที่สุด จิตที่ดีมีความสุข ตลอดเวลาเนี่ย คงที่อยู่ในความดี เห็นความเปลี่ยนแปลงยาก จิตที่รักษาความรู้สึกไว้ เหมือนมีสมาธิอยู่ตลอดเวลา คล้ายๆจิตของพรหมนะ มีความนิ่ง มีความละเอียด มีความปราณีต เห็นไตรลักษณ์ยาก จิตที่ทุกข์เกินไป ช่วงไหนที่เราทุกข์มากๆนะ ช่วงนั้นก็ภาวนายาก ช่วงที่ทุกข์มากๆเป็นจิตของอะไร เป็นจิตของสัตว์นรก สัตว์นรกภาวนาไม่ได้ ช่วงที่หลงมากๆ ใจลอยเงี้ย เป็นจิตคล้ายๆหมาที่บ้านผม เป็นจิตของสัตว์เดรัจฉาน จิตของมนุษย์เนี่ย มันจะเป็นจิตที่เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงได้ เดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆ นั้นจิตของมนุษย์เนี่ย เป็นจิตที่ดีที่สุดที่จะใช้ในการภาวนา เพราะอะไร เห็นไตรลักษณ์ได้ง่าย เห็นความเปลี่ยนแปลงได้ง่าย แต่นักปฏิบัติ ชอบทำลายจิตนี้ ไปสร้างจิตอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมา ไปแต่งขึ้นมา เช่น ทำให้จิตนิ่งๆ จงใจสร้างความละเอียดบางอย่างขึ้นมา แล้วก็รู้สึกว่าดี มันก็ดีเหมือนกันอ่ะ เพราะบางสภาวะละเอียดปราณีตแล้วก็มีความสุขนะ แต่ขวางการเห็นไตรลักษณ์ แล้วคนที่ฝึกจนจิตปราณีต จิตดี จิตทรงพลังสม่ำเสมอ ถ้าหลุดออกจากสภาวะนี้เมื่อไหร่ กิเลสจะเอาคืน กิเลสจะแรง โทสะจะแรง ราคะจะแรง จิตของคนธรรมดานะ เดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เวลาที่กิเลสเกิดนะ มันไม่แรงเท่าไหร่อ่ะ แรงก็เป็นช่วงๆ แต่พวกที่แต่งจิตให้ดีนะ ดีตลอดเวลาเนี่ย มีข้ออันตรายหนึ่งรู้ไหม เหมือนจิตคุณเนี่ยมันดีตลอดเวลาเลย ไม่เคยเจอความทุกข์เลย สมมติแต่งใจให้ปราณีตนะละเอียด ทรงสมาธิสวยงามอยู่ตลอดเวลา สว่างไสวนุ่มนวลอยู่ตลอดเวลา ไม่ปล่อยให้ใจนะ เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง กระทบแล้วเกิดกิเลส ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะ มันเหมือนคนที่อยู่ในห้องปลอดเชื้อไม่เคยเจอเชื้อโรคเลย ออกมาเจอเชื้อโรคนิดนึงก็ตายแล้ว มันยากตรงไหนรู้ไหม มันยากตรงที่ใครๆ เวลาที่มาภาวนา ก็อดไม่ได้ที่จะอยากได้จิตที่มีความสุข จิตที่มีความดี จิตที่สงบ จิตที่ร่มเย็น จิตที่ปราณีตตลอดเวลา เพราะอะไร ลึกลงไปในใจทุกคน รักสุขเกลียดทุกข์ประเด็นก็คืออะไรรู้ไหม ความสุขมันไม่เที่ยง และความดีก็ไม่เที่ยงด้วย ไม่ใช่ว่าการฝึกสมถกรรมฐานให้จิตสุขจิตสงบจิตสบายไม่ดีนะ ดีเหมือนกัน ดีแบบสมถกรรมฐาน ดีแบบทำให้ใจแช่มชื่น มีความสุข มีพลัง มีแรงไปสู้โลก แล้วก็มีแรงที่จะเป็นเครื่องมือสนับสนุนสำหรับการเดินปัญญา แต่มันเป็นความสุขแบบหินทับหญ้า เมื่อใดก็ตามที่พลังของสมาธิที่คุณทำหมด ก็เหมือนหินก้อนนี้หมด หญ้าหรือกิเลสที่ถูกหินทับไว้ก็จะงอกอีก ทำอย่างนี้ไปตลอดชีวิต คุณก็ได้อยู่แค่นี้ ทำจิตให้ดี แต่งหินขึ้นมาก้อนหนึ่ง ทับกิเลสไว้ กิเลสก็ไม่เกิด พอกำลังของสมาธิคุณแต่งขึ้นมาหมด หญ้าก็งอกอีก แล้วคุณก็ไม่ชอบ แล้วคุณก็ต้องสร้างหินอันใหม่ขึ้นมา ทับหญ้านี้อีก ตอนที่หินทับหญ้าอยู่ จิตจะดี เราจะชอบ แล้วเราก็จะแอบคิด ด้วยความที่เราไม่เคยเรียนธรรมะเนี้ย แอบคิดว่านี่คือทาง แล้วเราก็จะคิดแค่ว่า เราต้องทำอีก สร้างหินให้ใหญ่กว่านี้ คนละทางกัน ทำสมาธิให้ดี ตอนทำสมาธิไม่เก่งก็ทำหินได้ก้อนเล็ก ฝึกไปเรื่อยๆ ยิ่งชำนาญในการทำสมถะแล้วไม่เคยเดินปัญญา ไม่รู้ว่าสมาธิทั้งหลายต้องเป็นไปเพื่อการเดินปัญญาเป็นเครื่องสนับสนุน พอกำลังของหินก้อนนี้หมด ก็มีความทุกข์อีกกิเลสก็เกิด คนที่ไม่เข้าใจหลัก ก็จะรู้สึกว่าต้องสร้างหินอีก ยิ่งเก่งก็จะย่างยิ่งสร้างหินที่ก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ หินก้อนนี้นะยิ่งใหญ่ มันก็ยิ่งทับหญ้าได้เยอะ แต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สิ่งใดเกิดเพราะเหตุ เมื่อเหตุมันหมด มันจะดับ สมาธิทั้งหลายที่คุณแต่งขึ้นมา ก็เกิดจากเหตุเหมือนกัน จนถึงจุดหนึ่ง เมื่อเหตุมันหมด หินก้อนนี้ดับ หายไป หญ้าก็งอกอีก เส้นนี้ไม่ใช่ทาง การทำสมถะมีประโยชน์ไหม มี ต้องรู้ว่าฝึกเพื่อให้ใจมีพลัง มีความแช่มชื่น ฝึกแล้วต้องไม่นิ่งนอนใจอยู่กับจิตที่มีความสุข มีความสงบ มีความดีนี้ ไม่งั้นคุณจะตายอยู่ที่นี่ เข้าใจไหม ยังเดินปัญญาไม่ได้ ยังไม่เข้าใจหรอก แต่กว่าจะเจริญปัญญาได้ ต้องมีสมาธิทั้งสองอย่างอย่างที่บอกตอนแรก เข้าใจอะไรมากขึ้นไหมอ่ะ เข้าใจอะไรมากขึ้นไหม เส้นทางที่ไม่เคยเดินนะ มันจะมีอะไรที่เรา คล้ายๆ รู้สึกว่าใช่ แต่ที่จริงมันไม่ใช่อยู่เสมอแหละ เพราะอะไร ตอนที่ทำสมถะใจมันดีอ่ะ มันสงบ มันสุข มันปราณีต มันนุ่มนวล มันเหมือนเราเข้าเข้าใกล้สิ่งที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆ อะไรอย่างนี้ ดีเหมือนกันนะ ทำให้ใจมีความสุข ทำให้ใจแช่มชื่น นั้นศีล สมาธิ ปัญญา ล้วนแต่เป็นเครื่องมือ ที่เราปรุงแต่งขึ้นมา มันช่วยซึ่งกันและกัน แต่ศีลก็ไม่ใช่เป้าหมาย สมาธิก็ไม่ใช่เป้าหมาย ปัญญาก็ยังไม่ใช่เป้าหมาย อาศัยศีลสมาธิปัญญาที่เราฝึกหรือปรุงแต่งขึ้นมา จนถึงจุดหนึ่ง เราจะเข้าใจไตรลักษณ์ เก็ตไหม เก็ตไหม เข้าใจไหม นั้นคนบางคนนะรักษาศีลเนี่ยนะมีความสุขอยู่ที่ศีล คนบางคนทำสมาธิดีนะ มีความสุขอยู่ที่สมาธิ คนบางคนเจริญปัญญาดีนะ มีความสุขอยู่กับการเจริญปัญญา แล้วก็รู้นู่นรู้นี่ไปเรื่อยๆ ที่จริงกระทั่งปัญญาก็เป็นเครื่องมือ สิ่งที่เราต้องการ คือธรรมะที่ไกลกว่านั้น คือมรรคผล แต่ไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีปัญญา ได้มรรคผลไหม ไม่ได้ นั้นศีลสมาธิปัญญาต้องถึงพร้อม แต่ติดอยู่ที่ไหนไม่ได้ ต้องรู้ว่าทุกตัวเป็นเครื่องมือ เราไม่ได้ภาวนาเพื่อจะได้ศีลที่ดีอย่างเดียว เพื่อที่จะมีสมาธิที่ดีอย่างเดียว เพื่อที่จะมีปัญญาที่ดีอย่างเดียว ทั้งสามตัวต้องถึงพร้อม เราไม่ติดอยู่ที่ใดเลย ติดในปัญญาก็ดูเหมือนดีนะ คนที่ติดในปัญญาก็คือพวกที่อะไร พวกที่เดินปัญญาอย่างเดียว ไม่ยอมย้อนกลับมาทำสมาธิ จนถึงจุดหนึ่งจิตจะฟุ้งซ่าน